ปรับมีแสงอันนี้คือไม่มีแสง
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสามคนนะคะ
ไม่ชัดเลยนะ
วันนี้เออ
อ่ะเหงือก
มาเก็บเห็ดมาเก็บเห็ดเหงือกแห้งเหี่ยว
เหงือกแห้งเลย
ไป ไปดูกันค่ะว่าจะมีเห็ดไหม อันนี้ป่าแรกนะคะป่าแรก
อ๋อนี่นี่นี่ดูดูนี่ตาสีขาลายสิ
เอาเลยเข้าไปเลย
มันถ่าย
อ้าวเห็นแล้วบันนี้เข้ามาในซอยก็เห็นแล้ว
นู่น
โอ้โห โอ้โห
เออเออเออเอามึงมึงเก็บด้วย
โอ้โห ดูสิ ดูสิเอา
กูจะไปเก็บอีนู่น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 นี่กระตูม
เฮ้ย มันเข้าเข้าไปแล้ว เขาเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวมึงจะเก็บ
เก็บก่อนนะ เก็บก่อนนะคะ เก็บก่อนนะ ดูซิ ดูซิอือหือเลิศเลิศเลิศที่สองนะคะ ดอกสองค่ะ ดอกที่สอง ดูดูดู ดอกที่สอง โอ้โห ใหญ่มาก ไปกัน เอาเอามันมีอีกดอกข้างในนู่นค่ะ นี่ อันเล็กๆ เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว อ้าว
เออจุปุ๊เหมือนไอ้นี่เลย
เอาไป เอา
แค่นี้เดียว
น่ารัก เอามึงเอาแม่
จิมุจิมิทำไม
เอาแม่
ดู
เอ้ย มึงขากูเนี่ย
จะ
เอาไปเอาฝั่งโน้น มึงเห็นไป เอาไปดู
นั่นไงมึงเอาดอกนั้นก่อนน่ะ เนี่ยนี่ไงขาเบ้อเร่ดิเอามึงตัดเอาเลยเนี่ยเอาขนาดนั้นเป็นแมว
เอา เอาเลย
กูบอกแล้ว
อันนั้นเห็ดอะไรอ่ะ อือหือใหญ่อ่ะ ดอกเห็ดอ่ะ เอามึงตัดเลยแห้ง กูจะถ่าย เออ เอาตัดเลยแห้งกูถ่ายมึงดูตุมูติมี
อืม
โอ้โห
เห็นไหมคะดูเห็นไหมคะนี่ เอาขามัน โอ้
อวบดีเถอะวะกำเต็มไหมเอา
เอามา
เออเอาไป
มานี่นู่นแค่ออกนู่น
เออป่าอย่างนี้เองเนาะมันเยอะเนาะ มันต้องมาแบบป่าอย่างนี้เนาะ
มาแต่มันลกไงนี่อีกดอกนึง
อีนั่นลม โอ้โห
อืมตายนู่นแหละ
น่ารัก
นี่แหละเดี๋ยวเราค่อยเดิน
เฮ้ยมึงเป็นไงบ้างมึงล้มเหรอ
เซลงน้ำเนี่ยเราก็เดินขึ้นไป
เซโลงัง เขา เอาเป็นยังไงเป็นยังไง
แต่เงามึงไทย
เออเอาเอามึงไปเก็บกัน เอามึงไปตัด กูสิให้มึงตัด
นี่แม่ถือกล้องไปตัดให้
กูเห็นอยู่
เออ
เฮ้อ นี่ เอาเกลือมึงตัด ว่าเป็นหยัง เอา
มีแผน
เอา ดูคนตัด
มีแผนตัวเอง
อุ้ยมวนพูละพูละเกลือพูละ
เออใช่ไง
เอาติ
เรียงอยู่เลย
อุ้ยอีเหี้ยอุ้ย เยอะมากดู
เรียงเลยเห็นไหมล่ะ
อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
เอาไปไป
มามาเบิ่งคนตัดนะเบิ่งคนตัดเด้อ อืม
อืมเอาอีก นี่ได้แล้ว
โหดูดูดูท่านผู้ชมดูดิ โห
จะได้ตอนผู้ตะปีไม่ได้มา
สวยอะ สวยสวย
เอาไหม
เออ
เอานู่นดีกว่า
อันนั้น
เราเลือก <laughs> เราเลือก
เออโดนตากู ดูดิดูดิอันนี้ล่ะเขาเอิ้นว่าเฮ็ดเผิงเนาะ
ต้อง เออใช่
โอ้มันสิเป็นจังซี่อันมื้อวานได้แต่เฮ็ดตะปูตะปิแหม
เอออันนี้มัน นี่ไงมันจะเป็นแบบ ไหน
อ๋อ
อันนี้นั่นก็ไม่ต้องเอา
กูหลังมาแล้วทางนั้น
ไหน
เหงือกมาแล้ว <laughs> เต็มยศ
ลาป่ะ ไม่ลานี่มันอ่อนอยู่เลยขาเนี่ย
มันเป็นขาวอย่างนี้เหรอขาวซีดๆอ้าว
แข็งโพกเออ ดอกทิ้งได้
ร่วงซะแล้วใบ
ไม่ไม่ดอกมันนะ
เออ
ดอกดอกมันแก่แล้วรู้ว่าเป็นลา
อันนี้ว่าแม่นเห็ดกินเด้อค่ะอันนี้เห็ดเห็ดไตเบี้ยสีแดงนี่
รู้ว่าเป็นลา
อันนี้มันเถาแล้วอันนี้
ไม่ต้องเอานะมัน
อันนี้มันเถาเลยเอามันใบนี้ค่ะ
เออเข้าแล้วไม่ต้องเอามันก็เข้าแล้ว
เออเถาแล้วเถาแล้ว
เออไม่แก่นะ
เอามึงบ่เบิ่งขามันบ่
ขนาดนี้
ขามันเอาได้บ่มันงามไหมหามึง
เออ
โอ้ยอันนี้บ่แม่นเห็ดอันนี้ อ๋อบ่เอากระคู่ตะคองได้บ่นี่ยัง ไป ราคาพออีกแล้ว
สวยเลยอ่ะสวยมากเลยดูดิ
โอ้ยอันนี้คือสวยดีเถอะวะ กำลังเป็นสาวอันนั้น
อ๋ออ๋อ
เอออ้ออ้อ
อืมไม่มีแมง
เอื้อน
แมงไม่ทันกิน
เออแม่มาถ้าเบิ่งเด้อ
มันซาก
เกอ
นู่นอันนู้นอันนู้นยังอัน
ปาดอีหยังอะเนี่ย
อันนั้นมัน
มึงเอาใส่หนามึงดู
นู้นเอาดอกนู้นดอกนี้เน่าแล้ว
เอาเหรอ เอาใส่หนามึงให้เพิ่นเบิ่ง
บอมาทางนี้
อีเอ้ยเบิ่งไงก็หนาอีเหงือกอีแหง อืมใหญ่มาก
นู่นอีกดอกหนึ่ง
ไปไปดูออกดอกหนึ่ง
นี่ก็ใหญ่เอาหน้าเหงือกเลย
มึงเอามาให้ใคร อีหยังกูนี่
นี่ไงเอาหน้าเหงือกเนี่ยใหญ่กว่าหน้า
โห อันนี้ดอกง่ายอีหลี
เออใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกอ่ะ สอง
โอ้สวยโอ้
สี่มือออก
เฮ้ยมึงเอามาถ่ายรูปก่อน
เออ เอาเดี๋ยวเราก็ปักไว้ที่เดิม
เดี๋ยวเข้ามา เออมาทีกัน
มาเซลฟี่
ปาดดอกใหญ่มาก
โอ้ยลมชัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนมาทาง เบิ้งเบิ้งเบิ้งไงกันนะแม่เกินครึ่งหมื่นอ่ะ
อ่ามืดจัง
มันก็หันไปทางไอ้นี่
สองคนน่ะหน้าสองคนยังน้อยกว่าเห็ดดอกนี้อีก
อือหือ กูตลกอ่ะหน้าเหมือน กูแตะแสงก่อน แสงหาย ดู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 
สอง
อือหือหน้าใหญ่มาก
อันนี้ที่
โหใหญ่มากโอ้โหหน้าใหญ่กว่าอีเหงือกอ่ะ
อ่ะ เห็ดใหญ่กว่าหน้ามัน
เออเห็ดใหญ่กว่าหน้าดูดิ โหยี่ขนาดนั่งบานเลย
ขนาดหน้ากุบาลเลย
เออไปต่อไปต่อเห็ดใหญ่เจอแล้ว
นี่
โอ้อันนี้
อื
ขนาดขึ้น
ม
ป่าแรกอะเนี่ย
นูนเพื่อน
เออ
อันนี้อันนี้ขาไม่ดีละ
อ่าโอ้เพิ่นจำช่องขาบดีไปสั่นเอาไปโอ้ยเฮาเฮาเนาะเฮาขึ้นมวนเห็นละ
นู่นนู่นเอาตุปูติปิหน่อย นู่น นี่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 ก่อน
เอออันนี้น่ารัก
เอาเล็กๆตะปุโอ้ยเสีย
อันนี้น้อยมันค่อยแซ่บ อ่าเสียไปทางนั้น
แมงแดกแล้ว
ไปทางนั้นนั่นน่ะ
โอ้ยโทษมากนี่เพื่อน
เอออีนั่นไป โอ
นี่
้
โอ้ my god
ไม่กอดนี่อ่อนๆโน่นตรงนู้นน่ะสี่ดอก
โอ้ my god
ไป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 ดูตรงนั้น
เรียง
ไม่จะไปดูสี่ดอกนะ
ไปเดิน ไปดู
เอาแล้วมึงเหยียบอะไรนะอันนี้ไม่ใช่เหรอไม่เอา
แล้วก็
ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่ เรามีดอกหนึ่ง
เอาเอา
โอ้ my
อ๋อ
เอาไปดอกนั้นเลยเธอไปนู่นเลย
god
ระวังหน้านะคะ
เออ
อันนั้นเน่าแล้วน่ะ
เข้าขามันนี่ไง นี่ค่ะ
โอ้โหเพื่อนเหงือกบ่เบิ้ง
เงือก
เออมัน
โอ้เพื่อนมันเกิดอย่างนี้เองดู
นี่ดูดิ
อ๋อ
นู่นอีกนะเอาตัดอีตัดเร็ว
โอ้
ไม่ให้มันดูให้มันดูให้มันโอ้ยนี่อีกดู
ตัดตัด เอาดูอยู่ โอ้โห
เอาอีจัดการค่ะ
ดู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 
เอาเฉือนเฉือนไป
ให้กูถ่ายรูปให้ไหม
นี่ไงเต็มเลยอีเหยียบแล้ว
อีเหยียบอี
เหยียบอีเหยียบ
โอ้ยอีเหยียบอีเหยียบ
เอาไม่เห็น เอาไม่เห็น โอ้ my god ดู
ตัดเลยตัดตัดอีสงสาร
my god เอา
ไหนรถถังอ่ะ
ไม่เกิน
เออตัดมึงได้ตัดเลย
โอ้โห จุปูจิปีเออเหอ ไหนอีกอะ
หนีลูกมาเก็บเห็ดวันนี้ ดีมีผู้ช่วย
อืม นั่นไงอ่ะมองไม่เห็น
ไหน ดูดูเหงือก
เห็นนะอืม อืม
กำลังโอ้มันมันเกิดแบบนี้เนาะเหงือกเนาะมันต้องอยู่ในสาลายเสียกูว่า
เอ้ ยกำลัง เออ มันมันก็แห้งๆดีเนาะ
เออไม่มันมันชอบชื้นสาลายเนี่ยเลยแต่ว่า
เออมันแห้งๆดีอะ
โอ้ย เกือบเน่าหมดเลยได้นิดเดียว
ไว้เออ แต่ว่าแห้งแต่ว่าขนาดเล็กนะ ก็ยัง
ไปไปน้ำดากกันไปเด้อ เอาถ่ายไปอืมถ่ายแล้ว อืมให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
อืมอืม อืม
อันนี้มือ รอบสองมาอีก
จุปูจิ
ครั้งที่สอง เอาอันนั้นใหญ่ไปบ้างเหงือกนั่น
เดี๋ยวดูสามดอกนะเหี่ยวดิตรงนี้มึงเห็นไหมอีกดอกนึงอะ
เหรอ บ่เอา
นี่
โอ
น่าจะดูมันแก่ๆ
้ ติดกันเลย
อืม
ตาต้องไวไปติ
ลองดู
แก่ติ
แก่ไหม มันก็เหลืองๆ
อืมไปต่อไปต่อ ดอกเบลเริ่มเบลล่าเลยครับพี่น้องแต่ว่า สงสัยนางจะ ไม่ไหวแล้วดูสิคะ โอ้ อันนี้มันแก่ไปเขาไม่กินกัน มันใหญ่ ไปไปต่อค่ะแล้วมันชอบอยู่ในพุ่มเนี้ย ดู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 
ที่ยาก
ดูดู อ่าโหอันนั้นดอกสวยมาก
ที่ยากๆสวยงาม
อืม โอ้สวยงาม
สวยงามมาก
ฮะ
เปลี่ยนมันเก็บแล้วไม่อยาก
แห้ง
เยอะ
นั่นนั่นนั่น
เก็บก็มี เก็บ
โอ้โห
บ้างมึงอ่ะ ดอกนี้เน่าลูก
โอ้โหเหงือก
เพื่อนดอกนี้มันขึ้น
มึงเดินไปดิ
มึงว่าดอกนี้มันขึ้นลาไหม มันขึ้นลาไหมนี่
อือหือ เก็บ มามา เจออีกแล้วค่ะเจออีกแล้วโอ้ปลานี่อุดมสมบูรณ์ขนาด เจออีกแล้วมันติดกัน เนี่ย มันสิเกิดกัน เกิดติดกันแบบนี้ นี่ อ่ะเอากันด้วย เอาพออีกแล้ว
แล้ว อันนี้ก็คือป่ามัน
อันนี้บะตูมอันนี้บะตูม
แต่ป่ามันจริงเลยเนาะ
อันนี้ดูดิ ติดกัน
ตาย
ฝั่งนู้นอ่ะเพื่อนกูเห็นอยู่ดอกนึงอยู่ไหนวะ อยู่ไหนสักแห่งเมื่อกี้ตากูเห็นอยู่ ดูดิ
ดอกเดียวก็เต็มถังแล้ว
โอ้อันนี้ไปซะแล้วไม่ได้ไม่ได้ แล้วเห็นอีกแล้วเดินมาเดินมาก็เห็นมันโผล่เป็นแบบนี้มัน เอามันอยู่หันอันนั้นคือมันสินั่นแล้วล่ะ เบ้าผู้เดียวกูก็เลย นี่ ได้แล้วได้แล้ว แต่ว่าคือแม่งกินค่ะ แม่งกินแม่งกิน เห็นอีกแล้วอันนี้เห็ด เห็ดเขาเอิ่นว่าเห็ดขาไล่บ่ แต่เบิ่งก่อนว่ามันสินั่นได้บ่ เอามากองไว้ก่อน ไปอีกไปอีก อันนี้แม่นวะนี่ อันนี้ก็แม่นค่ะอันนี้ก็แม่น ถ้าเบิ่ง อันนี้เอามากองไว้กันอีก ไปอีกก่อนมองหันคือเห็น อันนี้เห็ดตาตี้ยังวะ อันนี้เห็ดขาไล่บ่วะ นี่ อุ้ย ไป เอาอันนั้นเอาไป แม่นบ้าง เหมือนมันไม่ได้แล้ว เหมือนมันพลอยๆค่ะ ไปไปไปโอ้อันนั้นดอกใหญ่ ดอกใหญ่คงสิกินบ่ได้อันนี้ พูดแบบผู้หนึ่งอยู่พูนอยู่ไกลๆพุ่น พูดแบบผู้หนึ่งอยู่ฟังพุ่น มื้อนี้มาป่า ป่าบ่ค่อยโล่งอันใดอันนี้ ต้นไม้หลาย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไปต่อไป ป่าแรกก็เสร็จไปเรียบร้อยหัวก็จะฟูไปค่ะ นี่ดูแต่ละคนขี้มูกไหลไข่ย้อย
อืม
ดูอีนั่น <laughs> ดูดูดู
ยิ้มมากก็ไม่ได้เสียวฟัน
ดูเห็ดของเรา <laughs>
จะปุ๊จะปี้เลือกเอาจะจะเอาบานหรือจะเอา
เออ เออ
จะเอาบานเอาตูมมาเลือกเอา
เอออันนี้
เอาได้ขามันไงเรามาช้า
อันนี้ป่าแรกนะนี่
เรามาช้าไง
อันนี้ถังนี้เขาชอบตะมุตะมิเขาชอบสดๆใหม่ๆอ้อๆ
ไม่ออกเท่าไหร่หรอก
อันนี้อวบอ่ำ
มันบานเหลืองๆไม่มันอยู่
เอาทุกแบบเนี่ย
ไม่บาน ไม่กูทุกแบบเอานี่ดูเหลืองๆก็เอา
ดู ไป
อืม
ไปต่อ